สวัสดีครับแฟนๆตีลังกายิงทุกท่านครับวันนี้ได้ยินเสียงนี้แน่นอนครับกับเราเท่านั้นครับกับตีลังกายิงและจอร์ดโอเฮดนั่นเองครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับมีเรื่องราวดีๆจะมานำเสนออีกแล้วครับท่านผู้ชมครับจะมาพูดถึงสาเหตุหลักที่ทีมชั้นนำระดับโลกนะฮะอย่างแมนยูนะฮะทุกวันนี้นะครับการทำสโมสรฟุตบอลนะฮะมีบุคคลคนหนึ่งนะฮะตำแหน่งหนึ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับซึ่งตำแหน่งนี้นะครับถูกพัฒนาขึ้นตามรูปแบบของวงการกีฬาฝั่งอเมริกันครับผู้อำนวยการกีฬาหรือผู้อำนวยการฟุตบอลนะครับมีคำถามครับท่านผู้ชมที่น่าสนใจมากนะครับว่าทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงไม่มีคนทำหน้าที่นี้นะฮะในขณะที่บรรดาคู่แข่งอย่างอังกฤษแล้วก็ยุโรปนะฮะเขามีกันหมดนะครับเรื่องนี้นะครับกลายเป็นจุดอ่อนขึ้นมาทันทีครับในตัวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเกิดขึ้นจากความสำเร็จที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้ทำทิ้งไว้นะฮะเพราะยุคสมัยแห่งความสำเร็จของชาวสกอตแลนด์คนนี้นะฮะเขาได้รับอำนาจเด็ดขาดในการตัดสินใจเลือกแนวทางของสโมสรการเล่นการจัดการรวมไปถึงการซื้อขายนักเตะทีเดียวครับท่านผู้ชมครับและทั้งหมดนี้นะครับท่านผู้ชมครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันมีส่วนสำคัญทั้งหมดทั้งสิ้นครับและนั่นเองครับเมื่อผู้ทำหน้าที่ทุกอย่างวางมือลงนะครับสโมสรก็ยังยึดติดกับสิ่งที่ถูกสร้างไว้เป็นมาตรฐานครับทำให้บทบาทของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับถูกส่งต่อมายังเดวิดมอยหลุยส์ฟากัสแล้วก็โชเซ่มูรินโญ่นั่นเองนะฮะแต่ทว่าครับท่านผู้ชมมันเป็นเพียงหน้าที่เท่านั้นครับไม่ได้มีบารมีอะไรตามมาด้วยเลยครับบารมีของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับทำให้บอร์ดของสโมสรนะฮะไปจนถึงเจ้าของทีมต้องยอมลดระดับลงมานะฮะนั่นมันเป็นอย่างนั้นนะครับรวมไปถึงนะครับถ้าป๋าว่าไงนะฮะสโมสรก็ต้องว่างั้นแหละนะครับซึ่งไม่ว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจะเคยเดินหมากพลาดหลายครั้งหลายหนนะครับการซื้อขายนักเตะผิดพลาดการจัดการในทีมไม่ลงตัวนะครับแต่ด้วยความที่สุดท้ายแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมักจบฤดูกาลด้วยการมีถ้วยรางวัลสำคัญสำคัญเสมอนะฮะทำให้มันลบล้างกับความพลาดพลั้งของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไปทั้งหมดนั่นเองครับเอาละครับท่านผู้ชมครับตัดกลับมานะครับที่สถานการณ์หลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับใช้งาน3กุนซือต่างสไตล์นะฮะไล่ตั้งแต่เดวิดมอยจนถึงโชเซ่มูริโญ่ครับและสิ่งหนึ่งที่สโมสรสีแดงแห่งเมืองเชสเตอร์ไม่มีนะครับคือแนวทางที่สโมสรจะเล่นครับตัวตนของสโมสรที่แฟนบอลสัมผัสได้ถึงยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันหายไปจากสนามครับพร้อมกับภาพแฟนบอลในโอลด์แทรฟฟอร์ดครับที่เว้าแหว่งนู่นหน่อยนี่หน่อยเนื่องจากพวกเขานะฮะไม่ได้ดูฟุตบอลเหมือนที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันทำไว้นั่นเองนะครับ หากว่ามีใครสักคนนะฮะที่มาเป็นผู้อำนวยการฟุตบอลของสโมสรครับเขาจะต้องสะกิดเตือนลงไปฮะว่าตอนนี้นะฮะผู้จัดการทีมกำลังพานักเตะไปผิดทางแล้วนะครับและจะต้องพาทีมกลับมาเข้ามาในลายที่ถูกต้องครับฉะนั้นวันนี้จะมาช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะตามหาผู้อำนวยการกีฬากันสักหน่อยนะว่าใครที่เหมาะสมให้ปีศาจแดงไปจ้างมาเท่านั้นเองนะครับ เอาล่ะครับและที่โผล่ขึ้นมาทำหน้าที่ในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะปรากฏชื่อเซอร์ไพรส์สุดๆเลยครับกับคนนี้ผู้อำนวยการลูกหนังสโมสรลิวในศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเขาคือหลุยส์คัมโปสนั่นเองนะครับผู้อำนวยการกีฬาคนเก่งของริวครับ และเคยทำหน้าที่กับโมนาโกครับคือบุคคลที่วูดสเวิร์ดแอบจับตามองดูมานานถึง18เดือนแล้วนะฮะโดยเคยมีข่าวนะครับตั้งแต่สมัยที่ โชเซ่มูริโญ่นะฮะนั่งแท่นเป็นกุนซือเอาละครับท่านผู้ชมครับเราก็มาลุ้นกันนะฮะว่าเมื่อไหร่นะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเนี่ยนะฮะจะแต่งตั้งบุคคลคนนี้เข้ามาทำหน้าที่เสียทีครับมีอีกกระแสหนึ่งนะครับโผล่มาครับราฟ รังนิกครับอดีตผู้อำนวยการกีฬาอดีตเทรนเนอร์ของแอร์แบร์ไรซิกครับถึงความเป็นไปนะครับที่จะเข้ามารับงานผู้อำนวยการฟุตบอลของทีมปีศาจแดงครับท่านผู้ชมคนนี้ก็น่าสนใจ ครับแฟนๆปีศาจแดงเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหลายนะฮะก็มาลุ้นกันอีกทีนะฮะว่าใครที่จะมาทำหน้าที่ผู้อำนวยการของสโมสรนี้เสียทีนะครับหมดแล้วครับเวลาของเราวันนี้นะครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันต่อไปคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับใครรักเราก็กดไลค์ให้หน่อยใครรักเราก็กดแชร์ให้หน่อยใครรักเราก็นำเสนอมานะครับอยากฟังเรื่องอะไรเรื่องราวอะไรที่ท่านผู้ฟังอยากฟังกันแนะนำมาได้ครับสำหรับวันนี้ครับจอร์จโอเฮดเจโอฮอตกับทีมงานตีลังกายิงบ๊ายบาย